นะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะดิฉันนางสาวสุภาวดีทองแก้วรับหน้าที่เป็นนายพิธีพิธีกรในงานมงคลสมรสนะคะของน้องเจี๊ยบและน้องแนทนางสาวจุฑารัตน์ขุนคลังและก็นายกำธรพลพลสวัสดิ์นะคะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยทั้งสองฝ่ายด้วยกันนะคะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวนั่งที่เก้าอี้โซฟาด้านหน้าได้เลยนะคะรวมไปถึงนะคะทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เฒ่าแก่ในวันนี้ด้วยนะคะเรียนเชิญนั่งด้านหน้าได้เลยนะคะเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวจุฑารัตน์ขุนคลังและนายกำธรพลพลสวัสดิ์นะคะเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราน้องเจี๊ยบและน้องแนทในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญนะคะคู่บ่าวสาวได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ทุกท่านพนมมือพร้อมกันนะคะลำดับต่อไป ก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้บูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลสมาทานศีลจากพระคุณเจ้าพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะ ยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุวิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ลำดับต่อไปนะคะจะกราบอาราธนาพระคุณเจ้าได้สวดสาธยายพระปริตรค่ะเจริญพระพุทธมนต์ วิปติปฏิภาหายะสัมภสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัมภสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพรูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัมภสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูทมังคลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตร ตลอดกาลนานเทอญ คู่บ่าวสาวลุกขึ้นประเคนค่ะ
สาธุ ปังโส ปัจยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒจยตวาสตวาสาจะอายุจะเจวเสภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพ กลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
ค่ะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะกราบลาพระพร้อมกันค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ในโอกาสนี้นะคะในตัวแทนของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณความเมตตาของพระคุณเจ้าทั้ง3รูปจากวัดศาลามีชัยด้วยนะคะขอบคุณ โอเคค่ะขออนุญาตนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่ช่วงของพิธีสู่ขอมั่นแต่งนะคะแล้วก็พิธีสวมแหวนแลกแหวนกันนะคะทั้งสองฝ่าย จะนั่งบริเวณ ลานพิธีได้เลยค่ะ เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาว นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญ เฒ่าแก่ทางฝ่ายของเจ้าสาวก่อนก็แล้วกันค่ะ คุณลุงสุชาววง กรวรขออภัยนะคะวงกรวรศิลป์นะคะคุณลุงเจ้าสาวซึ่งเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะนั่งตรงกลางด้านหลังเจ้าสาวได้เลยค่ะ เก้าอี้โซฟาตรงกลางนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณอาปานชนกพลสวัสดิ์ค่ะซึ่งเป็นคุณอาเจ้าบ่าวเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ คุณอาปานนั่งด้านหลังน้องแนทได้เลย และเรียนเชิญคุณพ่อสาครขุนคลังและคุณแม่นางสาวสรัญญามุ้ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเรียนเชิญค่ะนั่งเก้าอี้โซฟาได้เลยค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณพ่อเกรียงไกรพลสวัสดิ์แล้วก็คุณแม่นะคะนางสาวอภพลลุยจันทร์ค่ะ ตัว รักกันค่ะอบอุ่นดีค่ะขออนุญาตนะคะเก็บภาพร่วมกันหนึ่งช็อตก่อนนะคะสำหรับ บริเวณด้านหน้าพิธีคุณพ่อคุณแม่และก็เฒ่าแก่ทั้งสองฝ่ายมองกล้องตรงกลางได้เลยค่ะยิ้มอยู่ตลอดเลยคุณแม่ยิ้มหน่อยยิ้มเยอะๆนะคะคุณพ่อก็ยิ้มด้วย คุณพ่อนั่งหลังตรงแป๊บเดียวไม่พิงพนักเก้าอี้นะคะ หลังตรงแป๊บเดียวคุณอาปานส่งไมค์ให้เลย ค่ะ
วันนี้ก็สวัสดี ให้เป็นลูกสาวนะคะ มาให้ทางน้องแนทนะคะครอบครัวเจ้าบ่าว ดูแลและปกป้องต่อไป ท่านจะ ยินยอมเห็นด้วยไหมคะ
ส่งไมค์ให้กับคุณลุงสุชาวเลยค่ะในฐานะที่เป็นเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าสาวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะก็
ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่านะคะการกล่าวสู่ขอกันอย่างเป็นทางการนะคะปกติแล้วเนี่ยการสู่ขอก็จะสู่ขอกันที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ด้วยวันนี้มีสักขีพยานเยอะเราก็เลยต้องให้กล่าวสู่ขอกันนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะฉันจะให้ทั้งสองฝ่ายได้พิจารณาสินสอดซึ่งน้องแนทนะคะจะต้องเป็นคนนำพานเงินนะคะขออนุญาต move พานขันหมากนะคะ มาไว้ด้านข้างนิดนึง แล้วก็น้องแนทนะคะหยิบพานเงินค่ะส่งให้กับคุณแม่ของน้องเจี๊ยบก่อนเลยค่ะนะคะเขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะช้างเท้าหน้าคือผู้ชายแต่ส่วนใหญ่แล้วการตัดสินใจในการถือเงินก็จะเป็นผู้หญิงนะคะส่งเงินให้กับคุณแม่คุณแม่รับไว้ค่ะ แล้วก็มองหันกล้องนิดนึงนะคะให้กับช่างภาพได้เก็บภาพน้องแนทเข้าไปอีกนิดนึงได้ไหมคะ จะได้นั่งสบายๆนะคะคุณแม่ยิ้มไว้ค่ะคุณพ่อช่วยเอื้อมมาช่วยรับได้นะคะช่วยรับได้นะคุณพ่อแตะศอกคุณแม่นิดนึง เพราะว่าเนี่ยว่าไม่ห้านเตะเงินเลยให้เมียคนเดียว <laughs> ทุกอริยบทของคู่บ่าวสาวนะคะจะต้องสวยงามและเป็นระเบียบนะคะภาพทุกภาพนี่คือภาพแห่งความทรงจำครั้งเดียวและครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมคะน้องแนท ครั้งเดียวนะโอเค เสียงเบาๆเนาะแหวนนะคะน้องแนทหยิบตลับแหวนให้กับน้องเจี๊ยบหน่อยค่ะ นี้ก็ถึงคราวของน้องแนทนะคะที่ต้องขอบคุณน้องเจี๊ยบในการโอ้ยน้องเจี๊ยบบอกตบหน้าตักเลยนะคะเกือบแล้วแนทเกือบโน้มตัวลงไปแล้วอ่ะ <laughs> แนทเกือบโน้มตัวลงไปแล้วนะคะเราจะขอบคุณเจ้าสาวของเราในวันนี้ยังไงดียังไงดีฮะเดี๋ยวใจเย็น <laughs> โอ้ยดิฉันต้องห้ามไว้ก่อนเลยนะคะตกใจเดี๋ยวได้ออกสะเก็ดข่าวนะเดี๋ยวออกสะเก็ดข่าวนะคะตกใจอ่ะขอบคุณด้วยการหอมแก้มดีไหม ตีตราจองด้วยแหวนเอาไว้แล้วเราก็ขออนุญาตนะคะคุณพันธุ์ไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เขาแก่ต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงของการขอขมาสิ่งใดที่เราได้เคยกระทำกับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะน้องแนท ขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่รับพร้อมกัน คู่บ่าวสาวกล่าวตามข้าพเจ้านะคะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดี เคยด่าว่ากล่าวเคยขัดใจท่าน เคยเถียงท่าน ลูกสำนึกแล้วในกรรมนั้น ขอให้พ่อและแม่ อโหสิกรรมให้กับลูกในทุกเรื่อง ขอให้พ่อและแม่อำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าทั้งสองด้วยเถิด คุณพ่อคุณแม่อวยพรให้กับลูกของตัวเราเลยนะคะลูกของเราทั้งสองคนในวันนี้รับเขยเข้าบ้านแล้วนะคะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่อวยพรเสร็จแล้วนะคะน้องแนทนำพานกลับมาค่ะ วางไว้ตรงด้านข้างด้านหลังก็ได้ค่ะ อยากจะให้น้องเจี๊ยบนะคะได้เข้าไปกอดคุณแม่นิดนึง กอดทั้งคุณพ่อและคุณแม่กอดทั้งสองท่านได้เลยคุณพ่อโน้มตัว เป็นภาพที่สวยงาม ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วนะคะไม่รู้น้องเจี๊ยบจะได้กอดคุณแม่ในทุกๆวันหรือเปล่า มากเลยค่ะขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ท่านนั่งพักด้านล่างกันก่อนได้เลยนะคะขออนุญาตเซตเวทีเพื่อที่จะจัดเตรียมในช่วงของพิธีรับไหว้ผู้ใหญ่กันต่อนะคะเพื่อนเจ้าสาวคะเตรียมตัวค่ะนั่งหาวแล้วนะ หันไปหาช็อตเด็ดจริงๆ เรียบร้อยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะก็เป็นเสร็จสิ้นพิธีรับไหว้แล้วนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืดตัวกันได้อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะนะคะจะได้เตรียมเซตพื้นที่ในการรดน้ำสังกันต่อไปค่ะ